ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
หลุดสะพัดเขมรร่อแร่ค่ะสั่งเกณฑ์ทหารใหม่ 17-19 ปีเสริมกำลังพลด่วนไปชายแดนสู้ทหารไทยค่ะ หลุดสะพัดค่ะกองทัพเขมรร่อแร่หนักค่ะผวาทหารไทยสั่งเกณฑ์ทหารใหม่เป็นเยาวชนชายอายุ 17-19 ปีเสริมกำลังพลด่วนไปชายแดนสู้กับทหารไทยค่ะ จากกรณีที่มีรายงานว่าพลโทบุญสินพาดกลางค่ะแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลกองพันทหารราบที่ 21 หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 กองกำลังสุรนารีที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมืองทมตำบลตามเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะพร้อมมอบสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งและก็ให้โอวาทแก่กำลังพลโดยมีพลตรีสมภพภารเวชค่ะผู้บังคับการกองกำลังสุรนารีร่วมภารกิจค่ะซึ่งแม่ทัพภาค 2 ได้กล่าวขอบคุณและก็เชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของทหารทุกนายว่าจะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดียิ่งค่ะที่ผ่านมาหลายเหตุการณ์สามารถแก้ไขปัญหาได้ดีและทำได้อย่างถูกต้องแล้วอะไรที่ปฏิบัติไม่ได้การแสดงออกที่ไม่เหมาะสมผู้เห็นต่างจะมาทำตรงนี้ไม่ได้นี่เป็นพื้นที่ความมั่นคงพร้อมกำชับอะไรที่อนุโลมไม่ได้ก็คือต้องไม่ได้พวกเราทำถูกต้องแล้วค่ะและก็ยืนยันค่ะบอกว่าปราสาทนี้อยู่ในเขตประเทศไทยมาตั้งแต่มีประเทศไทยบรรพบุรุษรักษาปกป้องเราเป็นคนรุ่นใหม่ต้องตระหนักและก็รักษาดูแลและก็เป็นที่มั่นที่เราต้องรักษานะถอยไม่ได้และก็ขอให้ทหารทุกนายตระหนักเสมอว่าระดับผู้บัญชาการทุกระดับชั้นทั้งผบ.ทบ.จนถึงระดับผู้การผู้พันนะคอยให้กำลังใจอยู่เสมอที่ผ่านมาผบ.ร้อยผู้หมวดทำหน้าที่ได้ดีและถูกต้องอย่าได้ประมาทพร้อมจะเกิดอะไรได้ทุกเวลาต้องมีแผนเผชิญเหตุไม่ว่ากลางวันกลางคืนและขอให้ติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลาค่ะขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาค่ะซึ่งอยู่ระหว่างไปทำภารกิจที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะได้โพสต์ข้อความนะคะบอกว่ายืนยันหนักแน่นว่าตนยังคงกุมอำนาจบัญชาการสูงสุดนะคะแม้ตัวจะอยู่ต่างแดนพร้อมกับแสดงความหวังว่าการเจรจาระหว่างผู้บัญชาการทั้งสองประเทศนะจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้นายกกัมพูชายอมรับถึงความกังวลนะของประชาชนต่อข่าวการปะทะและการเคลื่อนกำลังพลและอาวุธหนักไปอย่างชายแดนค่ะแล้วก็ย้ำว่าตนไม่ปรารถนาที่จะเห็นความขัดแย้งด้วยอาวุธซึ่งจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสองชาตินะโดยหวังว่าการประชุมระหว่างผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชาและไทยจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นบวกเพื่อรักษาเสถียรภาพและการสื่อสารที่ดีทางทหารค่ะซึ่งนายกฮุนมาเนตค่ะกล่าวว่ากัมพูชาไม่มีเจตนาที่จะรุกรานประเทศใดแต่ต้องการแก้ไขข้อพิพาทชายแดนบนพื้นฐานทางเทคนิคและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างไรก็ตามค่ะกัมพูชายังคงสงวนสิทธิ์ในการใช้มาตรการที่จำเป็นทั้งหมดเพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนของตนรวมถึงการใช้กำลังทหารหากมีการรุกรานหรือการล่วงล้ำใดๆเกิดขึ้นค่ะและล่าสุดค่ะก็มีการแชร์คลิปกันในโลกออนไลน์นะซึ่งเป็นการเปิดเผยว่ามีการเกณฑ์ทหารผู้ชายนะวัย 17-19 ปีไปเสริมกำลังพลที่บริเวณชายแดนค่ะโดยทางเพจบอกค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่ากัมพูชาประกาศเกณฑ์ทหารเร่งด่วนเรียกพลอายุ 17-19 ปีทั่วประเทศนะล่าสุดกองทัพกัมพูชาได้ประกาศมาตรการเร่งด่วนในการเกณฑ์ทหารใหม่โดยเน้นไปที่กลุ่มเยาวชนชายอายุ 17-19 ปีทั่วประเทศการประกาศครั้งนี้มีขึ้นเพื่อเสริมกำลังพลของกองทัพอย่างเร่งด่วนซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะจริงหรือไม่นะต้องติดตามกันต่อไปนะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ